สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมณตอนนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้เราเป็นแขกรับเชิญครับ เราจะไปงานบวชนะครับ ช่วงนี้งานบุญเยอะเหลือเกิน ก็จะมาพูดถึงเรื่องอาจารย์โอนะครับ พูดถึงเรื่องอาจารย์โอสักกันกันสักนิดนึง นะครับ อ่า แก้ข่าวนะครับผมจะมาแก้ข่าว ที่เราสงสัยกันมาตลอดเลยนะครับ ว่า อาจารย์โอเนี่ย โดนทำร้ายร่างกายหรือว่าเกิด จากอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ก็คือ เมื่อเช้าที่คุยกับ เจดานะครับผมหรือเจ้าดาแฟนอาจารย์โอเนี่ยนะครับ ก็ พอที่จะรู้ รู้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับจารย์โอนะครับ ซึ่ง ทางฝั่งลูกชายจารย์โอกับ กับเจ้าดาเนี่ยสอบถามไปยังพรรคพวกทาง ไปยังทีมงานหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ห้องพักเดียวกันนะครับ สาเหตุก็คือ วันนั้นมีการกินเลี้ยงกันนะครับ มีการกินเลี้ยงกันเสร็จปุ๊บเนี่ยกินเหล้ากัน เฉพาะพนักงานขับรถนั่นแหละนะครับ หลังจากที่พากันกินเหล้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ มีทั้งเมาแล้วก็ไม่เมาแต่จานโอน่ะค่อนข้างน่าจะเมานะครับ ก็เลยขอตัวกลับก่อนนะครับ เห็นเห็นเจ้าดาพูดนะนะครับ อันนี้ก็คือฟังมาจาก คำพูดของเจดาอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือ ขอตัวกลับนะครับ กลับเพื่อที่จะกลับไปนอนนะครับ ที่ห้องพัก คนขับรถนั่นแหละ นะ หลังจากที่เดินทางมาได้สักพักหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ คือถ้าพูดอีกอีกแง่มุมหนึ่งนะครับจานโอไม่น่าจะถูกทำร้ายร่างกายนะครับ จากที่ เจ้าดาพูดนะ คือลักษณะที่ว่าที่เราเห็นกันในรูปนะครับ อาจจะเป็นการที่ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าสภาพร่างกายของจานโอไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่คนน่ะมันก็ยังมีความ ความรู้สึกใช่ไหมว่าตัวเองหนาวตัวเองเจ็บนะครับ อ่าเนื่องจากว่า หล่นลงไปแล้วไปนอนอยู่ในใน สวนสวนปาล์มเขานะครับ ตกลงไปพื้นที่ที่ตกลงไปเนี่ย ความลึกจากถนนลงไปหาพื้นล่างอ่ะอยู่ที่สองเมตรกว่านะครับ ตกลงไปประมาณสองเมตรกว่า ตามที่รูปถ่ายเขาถ่ายมุมบนขึ้นมาให้เห็นนะครับ หลังจากนั้น นะครับด้วยความที่ว่าคนมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าเกิดอาการบาดเจ็บสาหัสนะเนาะ ก็เลยตกกลางคืนมาหนาว หนาวเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะ ลักษณะการนอนของจานโออ่ะ โออ่ะเป็นคนชอบนอนขาไขว่ห้างไอ้ขาไขว่แหนงเขาเรียกว่าขาไขว่แหนงนะภาษาอีสานเอิ้นว่าขาไขว่แหนง นอนขาไขว่กันน่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ อ่าลักษณะกอดอกนี่คือเป็นการนอนก็คือตัวเองหนาวไงจานโอชอบชอบนอนลักษณะนี้เลย อยู่ด้วยกันที่บ่อเขาก็จะนอนแบบนี้นะครับ ก็เลย สรุปได้ว่าทางเจ้าดาสรุปได้แล้วคือไม่มีใครทำร้ายนะครับจานโอไม่มีใครทำร้าย อ่าน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุจริงโดยการที่ อ่ารถเสียหลักแล้วจานโอพุ่ง พุ่งตกลงไปก่อนรถนะครับพุ่งตกลงไปก่อนรถแล้วรถไหลไปทับนะครับรถ ตามไปทับทีหลัง อ่านะครับเห็นเห็นเขาแจ้งกันมาอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าสอบถามจากเบื้องต้นแล้วนะครับ อ่าก็ ก็ไม่มี เขาโครงว่าจะทะเลาะกับใครนะครับไม่ได้มีเขาโครงว่าจะทะเลาะกับกับเพื่อนร่วมงานหรือคนนู้นคนนี้นะครับอุ้ย ตายแล้วลืม สงสัยต้องกลับไปเอาของก่อน อมองเห็นพระพอดีลืมพระครับพี่น้องเดี๋ยวกลับไปเอา พระก่อนเด้อ นะครับสรุปแล้วก็คือ จานโอไม่น่าจะ โดนทำร้ายนะครับ น่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองนะครับ เนาะ ก็ ขอให้มันมันเป็นดั่งเราสันนิษฐานนะครับมันจะได้ไม่ยุ่งยากเรื่องทั้งหมดมันจะได้ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกิดจากการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันจะต้องไป ตามหากล้องวงจรปิดไล่เลียงทุกอย่างแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องราวมันถึงตำรวจตำรวจเนี่ย มันก็จะยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับมันก็จะยุ่งยากเข้าไปอีกมันกลายเป็นคดีความคดีอาญาไป นะครับแต่ถ้ามันเป็นเพราะอุบัติเหตุเกิดจากจานโอ ขับรถ ล้มเองหรือหลุดโค้งอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเป็น อ่า อีกประเด็นหนึ่งมันก็จะจบง่ายนะครับก็รักษาพยาบาลก็ ไม่ได้ ใช้พรบรถยนต์นะครับใช้บัตรทองนะครับเนื่องจากว่าจานโอ ผมสอบถามไปทางเจ้าดาแล้วคือรถคันที่จานโอขับมาไม่มีอะไรสักอย่างเลยเป็นรถเก่าเก่าเห็นเขาบอกงี้ นะครับแต่ตามในรูปแล้วก็น่าจะเป็นเวฟรุ่นเก่าจริงๆนะครับ ลักษณะของน่าจะเป็นเวฟ เวฟรุ่นแรกอ่ะใช่ไหม นะครับถ้าถ้าดูไม่ผิดนะ ก็ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับฟาดเคราะห์ใส่ปีใหม่แต่สำหรับ เรื่อง เงินช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับก็แจ้งให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณไปยังพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือนะครับรวมไปถึงทีมงานนะครับรถดำรถแมคโครที่เคยร่วมงานกับจานโอนะครับตอนนี้ ยอดเงินที่จานโอได้มาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับน้องแจ้งผมมาอยู่เมื่อเช้า นะครับแต่ว่า ก็ยัง เปิดรับ การช่วยเหลืออยู่นะครับยังเปิดรับการช่วยเหลืออยู่เนื่องจากว่าจานโอยัง ก็คือยังอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่เนาะยังอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่ยังไม่พ้นวิกฤตดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีการตอบสนองแล้วล่ะร่างกายมีการตอบสนองมีการลืมตา อ่าแต่ก็ยังลืมได้ไม่มากกระดิกตัวกระดิกขาได้แล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณไปยังทุกกำลังใจนะที่ส่งมอบมาให้กับ น้องเขา นะครับให้กับ พี่โอกับจานโอเนาะ หวังว่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ยังจะเมตตา อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าจนกว่า อาจารย์โอจะ ถอดสายออกซิเจนถอดสาย ล่อไอท่อน้ำเลี้ยงทั้งหมดนะครับออกจากร่างกายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใครที่ยังอยากจะช่วยเหลืออยู่ก็สามารถ ช่วยได้นะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับความช่วยเหลืออยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ทางนู้นเขาบอกว่า ขอบคุณพอแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะปิดรับการช่วยเหลือนะครับผม ก็ ขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เข้ามาช่วยเหลืออาจารย์โอนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่นี้ก็ เดินทางไปมาด้วยความปลอดภัย แล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับการทำบุญกับคนคือมันเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็มันเป็นบุญกุศลใหญ่ด้วยนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม